สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาแอบประทับใจคุณเรื่องไหนมากที่สุด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้ว ขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวเนาะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัวอักษรเจ็ดตัวได้เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค มีตัว D นะคะ H K ตัว V ตัว X ตัว O ตัวสุดท้ายเป็น S นะคะ อืม เขาแอบประทับใจคุณเรื่องไหนมากที่สุด มันเหมือนมันมีอะไรความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง คุณเคยช่วยเหลือเขาไว้หรอ หรือว่าเคยอยู่ด้วยกันตอนที่เดือดร้อน เขาแอบประทับใจคุณเรื่องไหนมากที่สุด Two of Wands นะคะ ช่วงนี้ไพ่ธาตุไฟขึ้นเยอะเนาะ Two of Wands อืม เป็น feeling ของคนที่แบบ ร่วม ร่วมชะตากรรม ใช้ชีวิตด้วยกัน เป็นคนที่ สักครู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะขออีกสักใบหนึ่ง อืม อ๋อ โอเค โอเค เหมือนมันเป็น feeling ของคนที่ เอ่อ คู่ทุกข์คู่ อืม จะเรียกคู่ทุกข์คู่ยากก็ฟังแปลกๆ คือเป็นคู่ที่จับมือไปด้วยกันค่ะ อันนี้น่าจะใกล้เคียงกับความหมายที่พี่ไพ่อยากสื่อมากที่สุด เราคิดว่าตอนที่เขาลำบากอะ คุณไม่ได้ทิ้งเขา หรือว่าน่าจะเจอกันตอนที่เขาลำบาก ไม่ ไม่คุณลำบากก็เขาลำบากนะคะ เจอกันในช่วงที่มีวิกฤตมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็เขาเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น หรือว่าเขาอาจจะ คือถ้ามันปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นทางฝั่งคุณเนาะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้รังเกียจอะค่ะ พร้อมที่จะรับฟัง คือยิ่งด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ จะบอกว่าไม่ยากก็เหมือนยากนะ การที่แบบเราจะเล่าปัญหาให้ใครสักคนฟังอะ บางคน บางคนนี่เราได้ยินมาแบบว่า พอไม่มีเงินคือ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหมหรือว่าเพื่อนหายนะคะ หันหน้าไปหาใครนี่เขาจะคิดว่ากลัวไปยืมเงินใช่ไหมก็จะออกอารมณ์ทรงนั้น ทีนี้ เอ่อ เราคิดว่าเวลาคุณมีปัญหา คุณไม่ใช่ลักษณะของคนที่ คุณไม่ใช่ลักษณะของคนที่โยนภาระตัวเองไปให้คนอื่นนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้ามีใครสักคนไว้แบบปรึกษาหารือได้อะค่ะ หรือว่าคุยได้เนี่ย คุณคือคุณพอใจละ คุณ happy มากแล้ว คือต้องการแค่นี้เอง หรือว่าแบบระบุชัดๆเลยคือต้องการทีม support ต้องการกำลังใจ ต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆกัน เราคิดว่าปัญหาตัวคุณแก้เองได้นะ แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลา แต่มันจะดีมากๆเลย ถ้ามีใครสักคนอะอยู่ข้างๆนะคะ และยิ่งถ้าแบบ เป็นกำลังใจให้เนาะ บอกว่าเอ้ยเออ คุณสู้ไปนะ คุณทำไปนะ เราจะอยู่ตรงนี้ เราจะเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าคุณจะ ล้มกี่ครั้งเนี่ย เราจะคอยเป็น backup คอยเป็นทีม support ให้คุณเสมอ เราจะไม่ซ้ำเติมคุณ ไม่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ จะคอยเช็ดน้ำตา จะคอย กอดคุณไว้ในวันที่คุณหมดแรง ในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณไม่มีใคร ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่า คุณจะยังมีฉันอยู่ตรงนี้เสมอ คือแค่นี้เลย อยากได้แค่นี้นะคะ แล้วเราคิดว่า คือมัน เอ่อ พลังงานมันสลับกันได้นะ ถ้าไม่เป็นพลังงานฝั่งคุณก็จะเป็นพลังงานฝั่งเขาอะค่ะ คือขอแค่เนี้ย ขอคนที่ มันก็เหมือนกับคู่แท้ไหม คือ คนเราเนาะ เวลาที่สบายหรือมีความสุขอะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะ หาง่ายสุดๆเลยอะ คือแบบออกไปปาร์ตี้เนี่ย ชวนใครไปก็ไปนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ <laughs> เริ่มธุรกิจ เริ่มสอบปัญหา หรือว่าการเงินติดขัดเนี่ย โอ้โห ไม่ ไม่กล้าหันหน้าไปหาใครเนาะ กลัวแบบ กลัวเขาจะเมินเอา กลัวเขาจะนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะคะ แต่จะบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ ที่อดทน อดทน อดทนรอกันและกันได้นะคะ แล้วก็พร้อมยินดี คือไม่รังเกียจอะ ไม่รังเกียจปัญหาของ ของอีกคนนึงนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเหมือน เหมือนมีใจยินดีอะค่ะ ที่ ที่ได้สนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือคนที่ตัวเองรัก ไม่ว่าสิ่งที่ตัวเองช่วยอะจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม คือถ้า ถ้าแฟนติดขัดเรื่องการเงินอาจจะแบบไม่ได้สามารถช่วยในเรื่องการเงินได้ แต่แบบ มาเป็น มาเป็นเขาเรียกอะไรนะ ผู้ให้คำแนะนำก็ได้เนาะว่าเฮ้ยตัวเองทำธุรกิจอันนี้เพิ่มไหม หารายได้ตรงนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังดีใช่ไหม เรามีอะไรอีก พูดถึงในเคสของความอดทนใจรอคอยได้ไปแล้วเนาะ ถ้าจะเป็นอีกสักเรื่องนึงเรารู้สึกว่าเขาชอบที่คุณเป็นคนใจเย็นนะ ใจเย็นโดยเฉพาะเวลาที่ชีวิตมันเกิดวิกฤตอะ วิกฤตหรือมีปัญหาหรือมันติดขัดหรือว่าแม้แต่เวลาที่แบบ คุณมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ได้ คือ เอ่อ มันเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย การที่เราจะเจอใครสักคนแล้วสามารถ มีข้อแตกต่างกันได้ แต่ไม่หยุมหัวกันนะ ไม่ทะเลาะจนกลายเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ หรือว่าเธอเห็นต่างจากฉันไม่ได้นะ มัน มันมีความอลุ่มอล่วย มันมีความประนีประนอม มันมีความที่พร้อมที่จะเข้าใจของคนสองคนน่ะ มันเหมือนกับว่าโอเคโอเค เราเหมือนจะคิดต่างกันในเรื่องนี้นะ ไหนลองเธอลองพูดใน แง่มุมมุมมองของเธอสิ แล้วเดี๋ยวเธอฟังฝั่งของฉันบ้างนะ มันมีการแบบไก่เกลี่ยกันอะลองฟังกันก่อนว่าไหนมาดูสิ ที่อีกคนนึงเขาคิดไม่เหมือนเราอะเพราะอะไร แล้ว ขอให้อีกฝั่งฟังเสียงของเราด้วยเหมือนกันว่า อันนี้คือความรู้สึกความคิดของเรานะ มัน มันพอจะไปกันได้ไหม หรือมันจะแบ่งกันเดินเข้าหากันคนละครึ่ง หรือว่าเธอยอมฉันมากกว่า ฉันยอมเธอนิดนึงได้ไหม คือตรงไหนที่ทำแล้วแบบ คนสองคนสบายใจอะค่ะ เหมือนคุณจะพยายามทำให้กันและกันอะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ที่ดีใจมากสุดๆเลยก็คือเป็นคนที่แบบ ทะเลาะแล้วไม่เหนื่อย <laughs> ฟังแล้วแปลกไหม คือกับบางคนอะ ทะเลาะนิดหน่อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่มันเหนื่อยเนาะ มันเสียเวลาเนาะ มันแบบ เสียพลังงานอะ แต่กับคุณเหมือนมันเหมือนมันมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นเยอะอะ มันมี มันมีเหตุผล มันมีจังหวะที่ดี มันมีลักษณะการใช้คำพูดที่ดีนะคะ ไม่ได้แบบว่า งอแงอยากให้คนอื่นแบบ ต้องให้ได้อย่างใจตลอดเวลาหรือว่า เอ่อกรีดร้องอยากให้ตัวเองเป็น self center เธอต้องฟังฉันนะ ฉันต้องเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันไม่แย่งกันในความรักเนาะ มันเป็นความรักที่แบบโอเคโอเค มา ฉันให้เธอบ้าง ฉัน เธอให้ฉันบ้าง มัน มันสลับกันนะคะ มันมีทั้งผู้ให้ผู้รับ มันมีทั้งผู้พูดผู้ฟัง มันก็เลย ทำให้ปัญหา ยากแค่ไหน ลำบากแค่ไหน challenge แค่ไหน มันก็ผ่านไปได้ เพราะคนสองคนเหมือนแบบ จะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ฉันจะผ่านไปกับเธอให้ได้ มัน มัน feeling ประมาณเนี้ย อืม มีความใจเย็นแล้วเนาะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิตดีมากๆ ดีกว่าคนอื่น แปลกกว่าคนอื่น มีความเปิดกว้างมากกว่าคนอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้ก็ได้นะ หรือบางคนอะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะนะคะ ทำงานกับ กับ เอ่อ ผู้ที่มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะ หรือว่าจะเป็นคนที่ชอบ ชอบอ่านหนังสือก็ได้เนาะ ประสบการณ์มันมาได้หลายแบบเนาะ รู้เอง ฟังเขามา หรือว่ามาจากประสบการณ์ตรง มาจากทางอ้อม แต่จะมาทางใดก็ตามอะ มันทำให้ เวลาเขามีเรื่องอะไรอะค่ะ เขาสามารถคุยกับคุณได้ทุกเรื่องเลย มันเหมือนแบบคุณก็รู้ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย แล้วที่เขารู้สึก enjoy มากๆเลยนะ เรื่องไหนที่คุณไม่รู้นะ คุณจะหูผึ่งตาตั้งเลย <laughs> เขาจะรู้สึกแบบดีใจนะคะ ที่แบบได้มี ได้มีโอกาสแบบ เป็น เป็นโค เป็นโค้ชเนาะ เทรนคุณ ทำให้คุณได้แบบมีความรู้ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าดีใจอะ คือแบบนานๆจะได้มีโอกาสสอนใครสักที แล้วคุณก็คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นนัก นักเรียนเกรด เอ คือตั้งใจฟัง แล้วก็ฟังอย่างดีเลยนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดีนั่นแหละเนาะ เขาก็จะชอบฟีลนี้ทรงนี้นะคะ แต่ดูนางเหมือนนางชอบสอนคนอื่นนะ แต่ความน่ารักของคุณก็คือ คุณก็เป็นเด็กนักเรียนที่น่ารักจังเลย <laughs> มีคนสอนก็ฟังนะคะ เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย เรียกอย่างนี้เนาะ ว่านอนสอนง่ายแต่มีความคิดเป็นของตัวเองนะ ไม่ใช่มาชี้นิ้วสั่งแล้วคุณจะทำตามนะ ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ ต้องมีเหตุมีผลหรือว่าต้องมีอะไร อะไรสักอย่างหนึ่งอะแสดงให้คุณเชื่อ คือ คือถ้าจะสอนอะไรใหม่ๆอะต้องโน้มน้าวใจคุณให้ได้ก่อน ถ้าแบบคุยกันแล้วแล้วคุณยังมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน คุณจะยังไม่ทำ แต่คุณก็จะไม่ก้าวร้าวนะคะ คุณก็จะไม่ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่เหยียบย่ำคนอื่นอะ ไม่ ไม่ทำให้อีกคนหนึ่งอะรู้สึกแบบ เอ่อ แสลงใจไม่สบายใจอะไรทำนองเนี้ยเนาะ มา อีกสักใบหนึ่ง อืม เราแปลกเนาะ เรารู้สึกว่าจริงๆคุณเป็นคนรู้เยอะนะ แต่คุณกลับทำตัวเป็นผู้ตามที่ดีอะ ซึ่งคนนี้เขาชอบเป็นผู้นำใช่ไหม การเป็นผู้ตามที่ดีทำให้เขาแบบ <laughs> ภูมิใจในตัวเองมาก มาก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  นี่ไง Three of Wands นะคะ คุณสองคนจะได้ผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่นี้ด้วยกัน อืม ไพ่ใบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตในวันข้างหน้าในอนาคตอะค่ะ เขาค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่าการที่มีคุณอยู่ข้างๆอะเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นแบบ เป็นความคิดที่แบบดีสุดๆเลย เพราะว่า เหมือนเขาอะค่ะ คือ คือคุณสองคนอะเหมือนสลับบทบาทกันได้เสมอนะ มันจะไม่ได้ fix ว่า เอ่อ you เป็น boss ฉันให้ you เป็น boss แล้วให้ you ยืนข้างหน้าตลอด คุณสองคนจะสามารถสลับบทบาทกันได้ ในเรื่องไหนที่ ที่เขาถนัดอะค่ะ คุณก็จะปล่อยให้เขาทำ แล้วก็ แล้วก็ทำตามอะ เรื่องไหนเขามีความรู้มากกว่า เช่น สมมุติว่าถ้าเขาเก่งในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วตัวคุณนะไม่คล่องในเรื่องเนี้ย คุณก็จะเรียนรู้วิธีการบริหารเงิน manage เงินเนาะ การจัดการเงินจากเขานะคะ ส่วนเขาถ้าเขาเป็น เป็นบอสใช่ไหม แล้วเขาก็จะทำ ทำอะไรที่งานปฏิบัติเนาะ งาน action ได้ไม่ค่อยดีอะค่ะ เขาก็อาจจะต้องตามคุณ หรือว่าปล่อยให้คุณเป็นผู้นำใน ในเรื่องอื่นๆ หรือว่าถ้าเขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องเหตุผล แล้วตัวคุณโดดเด่นในเรื่องของอารมณ์อะค่ะ เขาก็จะไม่ทอดทิ้งนะ เขาก็จะไม่เอาเหตุผลเป็นใหญ่ เขาก็จะเรียนรู้จากคุณได้เหมือนกันว่า เฮ้ย เรื่องบางเรื่องอะ มันก็ต้องแคร์ความรู้สึกกันนะ จะมาเอาความถูกต้องอะ แต่อีกคนนึงน้ำตานองหน้ามันก็ไม่ใช่นะคะ หรือว่า เอ่อ เราคิดว่าคุณสองคนเหมือนแชร์สิ่งดีๆ ในด้านดีๆของตัวเองอะที่ดีที่สุดให้กันและกัน โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่า อันนี้ฉันดีที่สุด เธอต้องยอมฉัน เธอต้อง เขาเรียกอะไร มัน มันเป็น มันไม่ได้เป็นคู่แข่งอะ มันออกทรงคู่รักเนาะ เป็นคู่ที่ดูแลกัน ไม่ ไม่จำเป็นต้องมาแข่งกันนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปเนาะ ว่า เอ่อ เป็นคนสองคนที่ปรับตัวเข้าหากันได้ดีมากๆนะคะ มากเสียจน เอ่อ เขามั่นใจในตัวคุณในระดับที่แบบว่า เขาวางใจนะ เขาวางใจ ถ้าเกิดเขาทำ จะตั้งบริษัทหรือจะทำงานกับคุณน่ะ เขารู้เลยว่าเขา เขาสามารถปล่อยมือได้ ในความหมายก็คือถ้าเขาเทรนเขาสอนคุณไปแล้วเนี่ย คุณจะรักษาสิ่งที่เขาสอนไว้ให้ได้นะคะ สมมุติว่าทำธุรกิจร่วมกันก็ได้เนาะ แล้วเขาเก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเทรนคุณแล้วเนี่ย เขา เอ่อ สอนวิชาคุณไปแล้วเนี่ย เขารู้ว่าคุณจะ รักษามาตรฐานที่เขาเคยสอนให้ไว้ได้ดีไม่ดีอ่ะ คุณจะเสริม คุณจะเพิ่มเติมในสิ่งที่เขาไม่มีอ่ะ ทำให้โปรเจกต์เนี้ย หรือว่าสิ่งที่เขายกให้คุณไปดูแล มันเจริญงอกงามมากขึ้นไปอีก อันนี้คือในสิ่งที่ ที่เขาแบบ มั่นใจมากๆนะคะ คือรู้เลยว่ามันเป็นเหมือนคู่หยินคู่หยางอะ สองคนมีความต่างมารวมกันแล้วลงตัวนะคะ มันไม่ทะเลาะกัน มันไม่กัดกัน แต่ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า โอ๊ย จะอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ไม่ ไม่เสียใจ ไม่ทะเลาะ ไม่ใช่นะคะ มันก็มีแหละตามปกติ แต่มันจะเป็น เป็นการขัดเกลาที่ทำให้คนทั้งคู่ดีขึ้นเนาะ อันนี้คือแบบมาด้วยความเต็มใจทั้งคู่เลยอะนะคะ คือตั้งใจจะดีกับอีกคนจริงๆ แต่มันก็พิสูจน์ตั้งแต่แรกแล้วว่าขนาดตอนลำบากยังไม่ทิ้งเลยอะ แล้วตอนที่ชีวิต คุณสองคนเจริญแล้วไปได้ดีอะ มันจะดีคูณสองคูณสิบคูณร้อยคูณพันเลยนะ เนาะ เพราะว่ามันจิตตั้งต้นแพ็คคู่เลยนะคะ มันดีมันมาแล้วมันเสริมกัน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าเขาแอบประทับใจคุณเรื่องไหนมากที่สุดนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย